บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ เรื่องของความรักกัน รักกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ผมได้พูดคุยกับพี่น้องมาแล้วครั้งหนึ่ง วันนี้จะมาเติม เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก รักกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกสักนิดหนึ่ง เพราะมันมีบางประเด็น นะครับมีบางประเด็นที่ เราควรที่จะทำความเข้าใจ พอเข้าใจประเด็นเหล่านี้แล้วเราก็จะลึกซึ้งว่า คนที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นบุคคลที่มีความประเสริฐ มีตำแหน่งที่สูงส่งมากณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อิสลามเนี่ยส่งเสริมให้มีความรักกัน เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นหนึ่งที่พี่น้อง จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ผนวก การรักกันเพื่ออัลลอฮ์นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอีหม่านอย่างแน่นแฟ้น คนที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่หัวใจของเขาจะคบหาสมาคมกับผู้คน ต้องเป็นการคบหาสมาคมด้วยความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จึงจะเป็นสิ่งยืนยันให้รู้ว่าคนคนนี้ มีอีหม่านที่แท้จริง ถ้ามีอีหม่านที่แท้จริงการที่คนคนหนึ่งจะรักใครสักคนหนึ่ง ต้องรักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตัวของเราเนี่ยพี่น้อง คิดให้ดีนะ เรามีคนที่จะต้องอยู่ร่วมกับชีวิตของเราในหลายคน ภรรยา พ่อแม่ ลูกๆ อ้าวนอกครอบครัวก็จะมีเพื่อนๆร่วมงาน ครูบาอาจารย์ นะครับอย่างผมเนี่ยก็มีเพื่อนวิทยากรด้วยกัน ทั้งหมดเนี่ยเราอยู่ร่วมกับคนในสังคมในหลายๆระดับ ไม่ว่าจะระดับครอบครัว ที่ทำงานในสังคมหรือในในสังคมที่กว้างออกไป ถามว่าเรามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า ถ้ามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงเราต้องรักคนเหล่านั้น เป็นการรักเป็นความผูกพันที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงอย่างเดียว ประเด็นแรกนี่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าการรักกันเพื่ออัลลอฮ์นั้นเป็นสิ่งที่แสดงออกถึงความสมบูรณ์แห่งการมีอีหม่านที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เงื่อนไขตรงนี้ใครคนบอกครับพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ อันอานะซิบนิมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล ลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะยังไม่มีอีหม่านที่แท้จริง ยังมีอีหม่านที่ไม่สัตย์จริงมีอีหม่านที่ไม่สมบูรณ์ มีอีหม่านที่ไม่หนักแน่น จนกว่าเขาจะรักพี่น้องของเขา เสมือนดังที่เขารัก ที่จะให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแก่ตัวเอง รักแก่พี่น้องของเขาเหมือนดังรักแก่ตัวเอง หมายความว่ายังไง หมายความว่าสิ่งอันใดก็ตามแต่ที่มีที่เป็นเรื่องดีๆที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นแก่ตัวเองเราต้องรักอยากจะให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นแก่พี่น้องของเขา นี่แหละ เป็นการรักกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ถ้าหากว่าเราไม่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้น ในการปฏิบัติของเรา แปลว่าลายุมินู คนหนึ่งคนนั้นยังไม่ได้เป็นผู้ศรัทธาที่ที่แท้จริงยังไม่มีอีมานที่สมบูรณ์ระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกหะดีษหนึ่งพูดเอาไว้นะครับพูดถึงความสมบูรณ์ชัดเจนเลยว่า ความสมบูรณ์แห่งอีมานที่จะมีได้ก็ต่อเมื่อว่าคนคนหนึ่ง ต้องมีความรักกับผู้คนรักเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง อันอบีอุมามะอัลบาฮิลี รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนะฮูกอล มันอะฮับบะลิลลาห์ วะอับฆอดะลิลลาห์ วะอะตอลิลลาห์วะมะนะอะลิลลาห์ฟะกอดิสตักมะลัลอีมาน ท่านอบูอุมามะได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะครับ บุคคลใดก็ตามแต่ที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง เกลียดกันก็เกลียดกันเพราะอัลลอฮ์สั่งให้เกลียด นะอัลลอฮ์สั่งว่าคนเหล่านี้คบหาสมาคมไม่ได้ฉันเกลียดเธอเพราะเป็นสิ่งที่เธอทำฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รักกันก็เพื่ออัลลอฮ์เกลียดกันก็เพื่ออัลลอฮ์ อะตอลิลลาห์เวลาจะให้อะไรกันและกันก็ให้กันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นตรงนี้มีเรื่องนิดหนึ่ง ที่จะต้องอธิบายให้เกิดความเข้าใจอะตอลิลลาห์ จะให้อะไรใครก็คือให้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้หลายๆคนสอบไม่ผ่าน ตัวอย่างเช่น เราอยู่ในเดือนรอมฎอนสมมติอย่างนี้ เราตักแกงตักขนมจากที่บ้านของเราเอาไปให้แก่คนเพื่อนบ้าน หรือไปที่ตลาดนัดเพื่อนบ้านของเรามีสี่ห้าหลังคาเรือน เราก็ไปซื้อของมาเป็นชุดชุดชุดซื้อขนมปังมาห้าชุดหรือสี่ชุดเอาไปให้เพื่อนบ้านเอาไปให้เพื่อนบ้านทำบุญกันในขณะที่อยู่ในเดือนรอมฎอน ก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ประเสริฐ แต่หลายๆคนทำอย่างเนี้ย โดยมีจิตใจว่าเดี๋ยวเขาก็เอามาให้เรา เราเอาไปให้เขาเดี๋ยวเขาก็คงเอามาให้เราบ้าง พอเรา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 เอาไปให้เขาสักสองครั้งไม่เห็นเขาเอามาให้เราเลยเราก็เลิกทำอย่างนี้แปลว่าไม่ได้ให้เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เขาเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยให้ยังไงล่ะพี่น้อง ก็ต้องให้เขาในลักษณะที่ไม่ได้หวังอะไรเป็นสิ่งตอบแทน เขาจะเอาอะไรมาให้เรา หรือไม่ให้เราไม่ใช่เรื่องสำคัญขอให้เรานั้นให้เขาด้วยหัวใจที่ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็แล้วกันนี่คือสิ่งที่เตือนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับให้พี่น้องได้คิดก่อนจะเอาอะไรไปให้ใครคิดสักนิดนึงเอาขนมไปให้คนเพื่อนบ้านคิดสักนิดนึงว่าในใจของเราคิดอะไรหรือเปล่า นะครับถ้าหากว่าคิดอยากจะได้อะไรอะไรจากเขาด้วยเราอย่าทำในขณะนั้นแปลว่าเราไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมานะอาลิลละไอไม่ให้ใครก็ตามแต่เพราะอัลลอฮ์สั่งไม่ให้ให้ เช่นคนสมเลเทเมา คนที่เล่นการพนันฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ไม่ยอมละหมาดไม่ยอมที่จะถือศีลอด คนเหล่านี้ เราก็ไม่แบ่งปันอาหารให้แก่เขา ที่ไม่ให้เพราะอะไรต้องเตือนเขาก่อน อยากที่จะให้อาหารของเราเนี่ยถูกกินโดยปากของคนที่เป็นผู้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราไม่ให้เขาเพราะเราไม่ต้องการที่จะ ไปทำให้ร่างกายของคนที่ทำชั่วเนี่ยมีเรี่ยวแรงในการทำชั่ว เราไม่ให้เขาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะกอดิสตักมะลัลอีมานคนที่รักกันเพื่ออัลลอฮ์เกลียดกันเพื่ออัลลอฮ์ให้กันก็ให้กันเพื่ออัลลอฮ์ที่ไม่ให้กันก็เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ดำรงตนอยู่อย่างนี้เป็นบุคคลที่อิสตักมะลัลอีมาน เป็นบุคคลที่มีอีมานที่สมบูรณ์ นี่แหละพี่น้องเรารักใครอะไรก็ตามแต่ พยายามอย่างยิ่งนะพี่น้อง เราจำเป็นที่จะต้องรักเขาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาละผมเองเนี่ยเวลาพูดแล้วเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะให้ผู้ชมเนี่ยหันกลับมาดูในครอบครัว เพราะถ้าเกิดว่า สภาพในครอบครัวของเราเนี่ย เป็นสภาพที่ได้รับการปรับปรุงได้รับการพัฒนาด้วยวิถีที่เป็นอิสลามแล้ว สังคมของเราทั้งสังคมจะค่อยๆเจริญไปสู่การพัฒนาที่ดีพร้อมๆกัน เพราะครอบครัวนั้นก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงครอบครัวนี้ก็เปลี่ยนแปลงและพัฒนาครอบครัวนี้ก็กำจัดสิ่งไม่ดีออกไป ทุกคนในครอบครัวพัฒนาพัฒนาพัฒนาขึ้นรักกันเพื่อหนทางของอัลลอฮ์มากขึ้น เราก็จะอยู่ในสังคมที่ได้รับความเมตตาได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหันมาดูในครอบครัว เรามีเอาละครอบครัวเล็กๆเรามี มีภรรยา เรามีลูกๆของเรา นะครับ สามสี่ คนอยู่ในบ้าน ถามว่าเรากับภรรยาเนี่ยเรารักภรรยาเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างหรือเปล่า รักภรรยาเพื่ออัลลอฮ์ รักลูกๆนะรักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักลูกๆเพื่ออัลลอฮ์หรือเปล่า ถ้ารักลูกๆเพื่ออัลลอฮ์ พี่น้อง ความรักของเราจะเป็นความรักที่จะ พยายามที่จะให้ลูกเนี่ยอยู่ในสภาพของการเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้ว่าลูกเนี่ย อาจจะถูกเราตีบ้าง อันเนื่องมาจากเกเรเนี่ยไม่ละหมาด นะครับไม่ละหมาดถูกเฆี่ยนถูกตีบ้างลูกเจ็บ เราก็เจ็บไปด้วย แต่อันเนื่องมาจากเราปล่อยไม่ได้ไง ลูกโตมาแล้วอายุเจ็ดขวบต้องเริ่มสอนอายุสิบขวบแล้วยังไม่ละหมาดต้องเฆี่ยนตีเพราะที่เฆี่ยนตีเนี่ยเพราะเรารักลูก อยากที่จะให้ลูกได้เป็นคนดีของอัลลอฮ์ ผมเองเนี่ยบอกตรงๆว่าบางครั้ง ได้เห็นลูกถือศีลอดที่เป็นสุนนะห์ นะครับ ถือศีลอดสุนัตทั้งๆที่บางครั้งเราเองเนี่ยยังไม่ได้ถือนะ เพราะด้วยภารกิจที่มันมากมายแล้วก็ด้วยกับ การงานที่บางครั้งอดอาหารแล้วบางทีมันอดไม่ได้ตลอดทั้งวันบางทีก็ไม่ได้ถือศีลอดวันจันทร์พฤหัสนี่ไม่ได้คือไม่ได้เคยถือเลย หรือเดือนชะบานเนี่ย นะครับชะบานแล้วก็รอมฎอนที่บอกว่านบีถือศีลอดในเดือนชะบานเนี่ยถือมากเหลือเกิน ผมได้แค่วันเดียวพี่น้องอัลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ อันนี้มาบอกโดยไม่ได้อายเลยนะพี่น้องได้วันเดียวแต่ลูกๆถือได้ตั้งเยอะอัลฮัมดุลิลลาห์ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราก็ดูนะครับว่าลูกของเราเรารักลูกของเราเพื่ออัลลอฮ์จริงๆอัลฮัมดุลิลลาห์ ลูกของเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องลูกของเราอยู่ในแนวทางที่ดีอัลฮัมดุลิลลาห์ นี่คือสิ่งที่เราต้องพิจารณาว่าเราเนี่ยรักเขาเพื่อหนทางของอัลลอฮ์จริงๆหรือเปล่า เห็นลูกกินอาหารเหลือไม่สบายใจ ไม่สบายใจ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่าให้เกิดขึ้นอีกเราก็บอกเขาเราก็สอนเขา อะไรอะไรก็ตามแต่ที่มันผิดเนี่ยจำเป็นที่พ่อแม่เนี่ยที่จะต้องใช้ความรัก ที่รักพวกเขาเหล่านั้นรักเพื่ออัลลอฮ์บอกเดี๋ยวนั้น ไม่อยากที่จะให้ภรรยาไม่อยากที่จะให้ลูกๆนั้นตกอยู่ในความกริ้วโกรธของอัลลอฮ์เพราะเรารักเขา นี่แหละตรงนี้ที่เป็นความรักแบบนี้นี่แหละพี่น้อง ก่อให้เกิดขึ้นในบ้านของเราบ้างได้ไหม รักใครรักเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้วพี่น้องดูนะ หะดีษของท่านนบีบอกเอาไว้อย่างไร นะครับ สองข้อที่อยากจะบอกกับพี่น้องก่อนที่จะจบในวันนี้นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประกาศกล้องในวันกิยามะห์นะครับว่าไอนัลมุตะฮาบูนะบิจาลาลี ไหน คนที่รักกันเพื่อฉัน รักกันเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยอยู่ที่ไหน อัลเยามะอูซิลลุฮุมฟีซิลลีเยามะลาซิลละอิลลาซิลลีวันนี้ ฉันจะให้คนที่รักกันเพื่อฉันรักกันเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยอยู่ใต้ร่มเงาของพระองค์ซึ่งวันนี้ไม่มีอะไรที่จะเป็นร่มเงาแก่เขาอีกนอกจากร่มเงาของฉัน อัลลอฮ์บอกอย่างนี้ แปลว่าคนที่รักกันเพื่อหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง คนคนนี้แหละ จะได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ เอาละเราเริ่มความรักตรงนี้รักครอบครัวรักภรรยารักลูกๆรักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะรักได้ไหมพี่น้อง มันเป็นความรักที่แน่นอนอย่างยิ่งเราก็รักลูกของเราอยู่แล้ว เราก็รักภรรยาของเราอยู่แล้ว ที่ต้องทำมาหากินอดตลับขับตะนอนเหนื่อยอย่างมากๆเลยก็เพื่ออะไรล่ะเพื่อที่จะให้ครอบครัวเนี่ยมีเครื่องอุปโภคบริโภคที่ดี เราก็รักเขาอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เปลี่ยนสักนิดหนึ่งได้ไหมรักเขาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงรักได้ไหมพี่น้องรักเขาเพื่ออัลลอฮ์อย่างนี้เนี่ยนะพี่น้องวันกิยามะห์ได้อยู่ใต้ร่มเงาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ อัลลอฮุอักบัร นี่คือการใช้ชีวิตในครอบครัวถ้าหากว่าเอาอิสลามมาใช้ในครอบครัวเนี่ยพี่น้องคิดดูให้ดี อัลลอฮ์ให้เราได้รับคุณงามความดีขนาดไหนอีกเรื่องหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ความรักของเรา ที่มีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ รวมทั้งความรักของเราที่มีต่อคนในครอบครัวรักเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเป็นยังไง ท่านนบีบอกว่าลาตัดคุลุลญันนะตะฮัตตาตุมินู ท่านนบีสาบานต่ออัลลอฮ์ว่าท่านทั้งหลายจะยังไม่ได้เข้าสวรรค์อย่างเด็ดขาดจนกว่าท่านทั้งหลายจะมีศรัทธาต่ออัลลอฮ์เสียก่อน วะลาตุมินูฮัตตาตะฮาบู ท่านทั้งหลายจะยังไม่มีศรัทธาที่แท้จริงจนกว่าท่านทั้งหลายจะรักกันเสียก่อน รักกันในที่นี้ก็คือรักกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีเอาสวรรค์มาเป็นสิ่ง มาเป็นสิ่งเป็นแรงจูงใจเอาสวรรค์มาบอก นะครับมาบอกว่าเป็นรางวัลของคนที่ศรัทธามั่นแล้วก็รักกันเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นต่อไปนี้พี่น้อง ขอให้เราได้คิดที่จะรักใครเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเริ่มตั้งแต่คนในครอบครัวของเราเนี่ย ถ้าเรารักครอบครัวของเราเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงภรรยาต้องคุมฮิญาบได้ ถ้าเรารักลูกของเราอย่างแท้จริงเพื่ออัลลอฮ์ลูกของเราต้องละหมาดลูกผู้หญิงต้องคุมฮิญาบลูกผู้ชายจะต้องเป็นผู้ที่ดำรงตนอยู่ในกรอบของอิสลามอย่างเคร่งครัดนั่นคือผลที่มาจากการที่เรารักครอบครัวเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์